สวัสดีครับผมปัญญาสายเนตรนะครับหรือปัญญาสิบทิศนะครับก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตเจ้าลายพ้อยนะครับลูกชายเจ้าแสนกลนะครับตัวนี้นะครับก็พ่อเขาเนี่ย เป็น ทองแม่พ่อเขาเนี่ยเป็นแสนกลแม่เขาเนี่ยเป็น
ทองดำ
ทองดำสุดหล่อ
มหานคร
มหานครนะครับก็ นะ ครับ ก็ตัวนี้นะครับก็น่าจะออกพรรษานะครับจะได้เห็น เริ่มเอามาซ้อมเอาอะไรตอนนี้ก็จับแยกมาก่อนเพราะว่า เขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครับก็ประมาณออกพรรษานะฮะก็เลี้ยงปล่อยให้มันเดินออกกำลังกายนี่ฮะไม่ได้เลี้ยงปล่อยฝูงเพราะว่า นะวัวเขาอุบิเหตุนะฮะเรามาเลี้ยงอย่างนี้ก่อนนะครับก็สวยมากครับตัวนี้ครับเป็นไก่ที่เหมือนพ่อครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นหงอนนะครับมาดูใกล้ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นหงอนนะครับแล้วก็ เรื่องลายเรื่องอะไรครับอันนี้ก็กำลังเริ่มแตกไปลายๆแล้วเห็นไหมฮะนะอันนี้ก็เริ่มจะหมดละจริงๆตอนแรกเอ้ยตอนที่โอ้โหตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยนะฮะก็ตอนแรกนะครับนะ ก็ตอนแรกก็จะเป็นขาวๆนะหลังนะหลังๆมันเริ่มออกลายเห็นนะมาดูใกล้ลายดำเหมือนพ่อแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับของเจ้าลายพ้อยนะครับนะก็เป็นไก่ที่ตามหัวล่างนะครับที่ผมเห็นมันล่าสุดก็ตามหัวล่างแล้วก็เป็นไก่ที่บิดนะครับบิดได้นะครับแล้วก็เป็นไก่ที่แข้งเปล่าเนี่ยเยอะนะครับ นะโฉบดูตอนนั้นนะโฉบดูเล่นตอนแรกคิดว่ามัน7มัน8 เดือนแล้วจริงๆนะมัน7 เดือนกับมันเกิด19อ่ะ7 เดือน7 เดือนกว่าๆปะ7 เดือนกว่าๆครับ ก็ประมาณนี้ครับแข้งดำนะครับแข้งขาดำนะมีติดเหลืองๆมานิดหน่อยนะมาดูแข้ง นี่ เห็นไหม แข้งก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ลวดลายประมาณนี้นะครับ นะมีพี่หลายคนนะครับถามราคาไว้นะครับแต่ผมไม่ได้เปิดนะครับตัวนี้เพราะว่ามีลูกมันที่มันตัวเนี้ยตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็เห็นฟอร์มแล้วนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าลองวัดอีกทีตอนที่เขาร่างกายสมบูรณ์นะครับก็ฝากพี่น้องชาวไก่ชนเป็นกำลังใจให้ซุ้มสิบทิศฟาร์มนะครับกับเจ้าลายพ้อยครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับนะยังแค่ๆหน่อยนึงนะเพิ่งว่าจับขึ้นมาได้อาทิตย์นึงนะ
อาทิตย์เดียว
ออกพรรษานะออกพรรษาน่าจะได้ดู โฉบสัก10 นาทีนะครับ อีกสัก 2-3 อาทิตย์มั้ย อันนี้มันเดือนนี้อะไรวะ
เดือนกันยา
กันยา
เดือนต่อไปเดือนตุลา
ตุลาอ๋อโอ้มันออกพรรษาพฤศจิกานู่น นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับไวเป็นไก่ที่ไวครับล่อไวนะครับก็ประมาณนี้ครับ เบอร์แข้งเนี่ย หนักแน่นแล้วก็เป็นไก่สไตล์ ตัวนี้น่าเป็นมาตีเชิงนะครับเป็นตามหัวล่าง เชิงเข้าปีกมันบิดมันเลี้ยวออกบิดเลี้ยวออกงี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับก็ฝากพี่น้องชาวไก่ชนเป็นกำลังใจให้ผมแล้วรอติดตามชมผลงานเจ้าลายพ้อยร้อนมากครับสวัสดีครับ